ตรงนี้ แสดงว่าฐานเราจะมีลักษณะเป็นปีกออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาตัวเอาฐานตัวนี้ไปวางทับ
ค่ะ
โอเคอ่ะ
มองด้านบนมองด้าน top
อ่าบนด้าน top
ค่ะ ฝั่งถัดมานะคะจะเป็นจรวดอวกาศนะคะ จะเป็นตัวตัวของจรวดในการที่เราจะเอามาวางตรงอ่าตัวพยุงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในตัวพยุงนะคะเอาขออภัยค่ะ ในตัวยานอวกาศนะคะ ตรงอ่า ปลาย หัว หัวนะคะ
อืม
จะเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะสี่เซนติเมตรค่ะ
สี่เซนติเมตรเดี๋ยวจะวัดเลยนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้ว <laughs> เข้มมาก
ค่ะ ลำลำ ขนาดลำตัวนะคะสูง
ค่ะ
ยี่สิบสามเซนติเมตรค่ะ
อ่า
ขนาดอ่า ปลายนะคะ ไม่ปลาย
อืม
เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะสามเซนติเมตรค่ะ
ค่ะ ทีนี้ความหนาตรงเนี้ยจะพันกระดาษสักกี่รอบคะ
ห้า
ได้วางแผนไว้ไหม หนึ่งรอบพอใช่ไหมครับ เพราะว่ากระดาษมีความหนาอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
สองรอบ
สอง
อ๋อ โอเคนะครับ แล้วนอกจากส่วนตัวแล้วข้างล่างคืออะไรคะ
ข้าง ตรงนี้คืออ่าถังเชื้อเพลิงฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ตรงกลางค่ะ
อืม มันจะได้รูปออกมาเป็นลักษณะแบบโดมแบบนี้ไหม
ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นคล้ายๆกับโคมเนาะ
ค่ะ
อ่า
โคมเหรอ